ช็อปกับสยามชัยจ่ายผ่านโครงการรัฐ สำหรับลูกค้าใหม่คนพิเศษของสยามชัยช็อปสินค้าใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ โซฟาที่นอนเตียงดีไซน์ชุดห้องนอน หรือสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ทีวีตู้เย็น เครื่องซักผ้ากล้องวงจรปิด เพียงลูกค้ามีสิทธิ์ในโครงการรัฐต่างๆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราชนะ มาตรา 33 เรารักกัน ก็สามารถจ่ายงวดแรกผ่านการสแกน จ่ายจากแอปเป่าตังได้เลย เงื่อนไขกิจกรรมสำหรับลูกค้าใหม่คนพิเศษเท่านั้น จำกัด 10,000 สิทธิ์ ย้ำ 10,000 สิทธิ์นะคะ สิทธิ์สำหรับการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้น สามารถชำระได้ง่ายๆ โดยการสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง การสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง ใช้สำหรับการผ่อนชำระในงวดแรกเท่านั้น การชำระสินค้าในงวดต่อไปเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด รีบๆมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ขอย้ำอีกครั้ง 10,000 สิทธิ์เท่านั้น เงินเข้าแล้วรีบมาช็อปกันเลย รีบๆมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ขอย้ำอีกครั้ง 10,000 สิทธิ์เท่านั้น เงินเข้าแล้วรีบมาช็อปกันเลย